วันนี้เราจะมาทำแกงฟักทองใส่เนื้อน่องลาย อ่า นี่พริกแกงเราได้มาจากตลาดที่ศาลายา พริกแกงร้านนี้ดีมาก แค่บอกเขาว่าเราจะทำแกงอะไรใช่เปล่า เขาก็จะจัดมาให้เราเลย เขาจะแบบ อ่า ผสมมาให้เลยอะ พริกแกงคือรสชาติดี อ่า แล้วก็หอมมาก กลิ่นดีมาก ผัดไปจามไปอะ เนี่ยแล้วก็พริกแกงมาผัด ๆ ๆ ๆ ให้หอมเนาะ ผัด ๆ ให้มันเข้ากัน พอมันเข้ากันแล้ว มันหอมแล้ว ก็เอาเนื้อใส่ลงไปเลย ใส่เสร็จแล้วก็ผัด เนี่ยผัดไปจามไปอะ คือกลิ่นดีมาก พริกคือดีอะ เนี่ยแล้วก็ผัดเนื้อให้เข้ากับพริกแกง ผัดไปเรื่อยๆ แค่เนื้อให้เนื้อมันแบบตึงๆ ให้มันเข้ากันดีกับพริกแกง พอแบบผัดเนื้อกับพริกแกงเข้ากันแล้ว ได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราก็เติมน้ำ วันนี้ฟักทองเราเยอะ เราเติมน้ำประมาณ สาม แก้ว เกือบๆ สี่ แก้ว ก็อยู่ที่ว่ากะเอาเนาะ เนื้อกับฟักทองใครเยอะใครน้อย ใครแกงเยอะ แกงหม้อเล็กหม้อใหญ่ก็กะเอาเองเลย อันนี้เราก็กะเอาประมาณ สามถึงสี่ แก้ว พอเราเติมไปเสร็จแล้วเราก็คนๆให้มันเข้ากัน แล้วเราก็ทิ้งเอาไว้ให้มันเดือด ก็สักพักใหญ่ๆแหละ เคี่ยวให้เนื้อมันนุ่มเนาะ อันนี้มันเป็นเนื้อน่องลายด้วย มันก็จะเหนียวกว่าเนื้อปกติ เราก็เคี่ยวไปสักพัก ประมาณสักสิบนาทีเนาะ เคี่ยวไปแป๊บหนึ่งแล้วเราก็ใส่ใบมะกรูด อ่า เออ ลืมบอกว่าใส่ใบมะกรูด ขยี้ๆให้น้ำมันมันออกหน่อย เพื่อที่มันจะได้ดับคาวเนื้อ แล้วมันก็ให้กลิ่นหอมของน้ำมันมะกรูด แล้วล่ะ ช่วงเนี้ยเราก็ปรุงได้เลย ก่อนจะใส่ฟักทองเราปรุงเลย เราชอบรสชาติแบบไหนเราปรุงเอาเลย ส่วนปลา ส่วนเครื่องปรุงของมันก็ไม่มีอะไรอะ ก็แค่น้ำปลา เอ่อ น้ำตาล ฝาเขียวนิดนึง ผงนัวก็แล้วแต่ใครชอบนัวมากนัวน้อยก็แล้วแต่เลย ลิ้นแต่ละคนไม่เหมือนกัน อ้อ แล้วก็น้ำตาลเราแนะนำใช้เป็นน้ำตาลปี๊บนะ น้ำตาลปี๊บอะมันจะนัวและอร่อยกว่าน้ำตาลทราย เราก็จะใช้น้ำตาลปี๊บ แล้วมันก็จะให้ความหอมของน้ำตาลมะพร้าวด้วยเนาะ มันก็จะหอม มันก็จะนัวกว่า พอปรุงรสแล้วชิมได้ตามใจชอบแล้ว เธอก็ใส่ฟักทองกันลงไปเลย ใส่เสร็จแล้วก็คนๆๆให้มันเข้ากัน กดๆให้มันจมไปอยู่ในน้ำ แล้วหลังจากนั้นก็ใส่พริก แต่งสีมันหน่อยนึง ตามด้วยโหระพาให้มันหอม ช่วงนี้ก็คนให้มันเข้ากัน กดๆให้โหระพา ให้พริก ให้ฟักทองมันจมๆอยู่ในน้ำเนาะ ก็เนี่ยผัดๆคลุกๆเคล้าๆให้มันเข้ากัน แล้วก็ดูจากฟักทอง ให้พอมันเป็นแบบเปลี่ยนสีนิดนึง เป็นสีเหลืองไตๆของมันนะเนาะ หลังจากนั้นก็คนๆคลุกๆเคล้าให้มันเข้ากัน เธอก็ชิมเอาว่ารสชาติเธอได้หรือยัง ถ้าเธอได้แล้วเธอก็ตบท้ายด้วยการฉีกใบมะกรูดโรยหน้า เพื่อสร้างสีสันสร้างความสวยงาม แล้วก็ให้ความกลิ่นหอมของน้ำมันมะกรูดของกลิ่นมะกรูด มันก็จะแบบ เรื่องกลิ่นอะเนาะ เรื่องกลิ่นมันก็ทำให้แบบนัวขึ้น เออ มันก็ไม่ได้ไม่เหม็นคาวเนื้อด้วย แต่เราอะใส่ไปก่อนเบื้องต้นแล้ว ต้นคลิปอะ เออ มันก็จะไม่เหม็นคาวเนื้ออยู่แล้ว เนี่ยดูสิ ดูความน่ากินของมัน ดูสีดูหน้าตาสีของพริกแกงคือดีมาก แต่พอเธอได้ที่แล้วอะ ฟักทองสุกกำลังดี เนื้อโอเคแล้ว ชิมตบท้ายอีกที อือหือ อร่อยเหาะ ไปทำกันดูนะ อร่อยจริง